แอซิมวยชิสนันสกิยายังสปวนไปยาจะเอ็งโกฟาสนาสิเมียวังปัวยาเสียอาโชคลาภพลโหสิสมุบกษัตริย์0770มงหังกุยสนังสัก607สมุกุจะสนัง กันไหลกันลื่น6006นักวิกูกังจะมูหาโยชนีอันโชคลาภพลโหจงมาให้ลูกหลานปิปุไปยะเอวกว่า16 สิงหาตุงหาไว้เชนียงดิสัง โตเต็งโตเต็งจงออกมา60
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ครับผมได้เข้ามาที่บ้านอาจารย์ประยงแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาทักทายกับอาจารย์ประยงนะครับ เป็นบุญวาสนาได้เห็นอาจารย์ประยงนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
โอ้นี่ครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้มาอาจารย์เดี๋ยว
นี่มันนั่งเก้าอี้ทั้ง
แม่น
ผู้ว่าเอาทำไมเขาไม่ให้เขามาจะก็ให้เขาเฉยๆหรอผู้ว่า
อืมอืมอืม
ทำไมไม่ให้เขามีการถวายอะไรเลย
อืมมีปัจจัยมาให้
อืม
ปัจจัยเนนะหวานนี่
นิดหน่อย ครับ
ครับ
สั่นหลัง
ครับ
วันนี้ก็เลยคอย มาเสียใจที่เบานั่นจะเลยใช้รถข้างหน้าบ่เนาะวะ
เออแต่ได้ใส่ก็ถือเลยที่แต้มเดียว
อืม
3 ตัวขนาดเดือเบาขนาดรถเจ้าคือเลย
เออ
ปันนี้ก็เลยว่าพี่ได้เมื่อวานนี้เอง
โอ้
นั่ง
นั่งสมาธิได้เมื่อวาน
นั่งสมาธิได้
นั่งคิดดูว่า
นั่งสมาธิได้เมื่อวาน
พี่ทำไมเนาะทำไมให้ลงเต็มทำไมอย่างนี้
อืม
ลูกหลานมาก็เพราะความอยาก
อืม
ไม่ใช่อยากรวยใช่ไหม
อืมแม่นครับ
อยากได้ใช้ได้สอย
ครับแม่นครับ
ชีวิตบั้นปลายข้างหน้าน่ะมันไม่มีงานการจะทำแล้วใช่ไหม
อืม
ครับ
ก็อยากมี
สวย
ดวงของปู่ฤาษีดวงเทพเทวดานี่แหละช่วย
อืม
คนเราพึ่ง บารมีเทพพึ่งบารมีปู่นี่แหละ
อืม
น้อยมากก็ไม่ว่าอะไร
อ๋อ
แต่ผิดก็มันมีผิดพลาดลูกหลานก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืม
แต่ไอ้ที่ลูกหลานได้ครั้งนั้นยังไม่ได้โตเต็งเลยเนาะบางนี้
ครับ
แล้วก็ได้มาตัวเขาอ่านด้วยก็เลยได้ไม่เยอะ
อืม
พอดีก็ลูกหลานไม่ได้เอาอะไรมาถวายก็ ไม่น่าจะพลาดไปเลยแบบนี้นะน่าใช่อย่างน้อยก็ได้โต๊ะไปอย่างนี้นะก็เลยคิด
แม่นครับ
ก็เลยมานั่งเมื่อวานนั้นคิดมาก จะได้อะไรให้เขาถ้าเขามา พลาดมันคือดวงเราเนาะ
ครับ
พลาดบ้างได้บ้างทุกครั้งเลย
อืม
ก็เลยว่าเอ๊ะทำไงเนาะจะได้อะไรให้เขา ก็เลยนั่งกรรมฐานขอวิงวอน ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ เบื้องบน ไม่ว่าแต่ดวงวิญญาณเทวดา
ครับ ครับ
ปีศาจเจ้าปู่เนาะ
ครับ
ท่านมีบารมี มากน้อยแค่ไหนถ้าท่านมีบารมีมากก็ถ้าอยากโปรด ให้ลูกหลานได้รับโชคลาภบ้างลูกหลานก็จะได้ทำบุญอุทิศทานให้บ้างอย่างน้อยก็ได้มาหาได้นิดได้หน่อยก็ยังดีก็เลย ได้ นั่งกรรมฐานพอดีนอนหลับไปฝันว่าปู่ว่าเอา ทำไมกังวลนักหนาเขากังวลสิอยากช่วยมนุษย์โลกแล้วก็ ในเมื่อเขามาเขาต้องการอยากได้เพื่อเลี้ยงชีพเพื่อได้ใช้สอย ในชีวิตบรรปลายข้างหน้าไม่มีงานการจะทำโรคร้ายก็มาแทรกแซงออกกันงานก็ไม่มีจะทำ ไงก็ขอให้ปู่ช่วยบ้างนิดหน่อยไปบ้างเถอะ ก็เลย แล้วอะไรดีล่ะ เขาว่าเขาพูดเรามีปัญหานะ
ครับ
เราพูดเราตีปัญหา แล้วอะไรดีล่ะ อาทิตย์หนึ่งกี่วันล่ะ เขาว่า
อืม
อ๋ออาทิตย์หนึ่งมีกี่วัน
อ๋อ
เอา แล้วลูกหลานจะรู้เหรอเอาแล้วเรียนไปทำไมทำไมนี้
อืม
อาทิตย์หนึ่งมีกี่วันล่ะ ก็ปู่ว่ากี่วันก็ลูกหลานว่าเอง ก็เลยโอ้อาทิตย์หนึ่งมีกี่วัน แล้วก่อนที่จะไม่ถึงอาทิตย์ มีอะไรบ้าง
ถูกให้ตีปริศนา
ว่างเปล่าไหม
ก่อนที่จะไม่ถึงวันอาทิตย์
อ๋อ
อ๋อเขาว่านะ
อืม
ก่อนที่ยังไม่ถึงวันอาทิตย์ มีอะไรบ้างมันว่างเปล่าหรือวันไม่ว่างเปล่า
ครับ
อ๋อ
แล้วคำว่าว่างเปล่าเข้าใจไหม
อืม
เข้าใจครับเข้าใจครับ
เข้าใจเนาะ
เข้าใจ
โอ้ยบูมาให้อย่างนี้ <laughs> ต้องใช้สมองหน่อยแบบนี้
โอ้โหปูเล่นเป็น แบบนี้เลย
เล่นเป็นปัญหา
ปริศนาปริศนา
เล่นเป็นปัญหาให้เราใช้สมองหน่อย แล้วก่อนวันอาทิตย์ไม่มีอะไรนะมันว่างเปล่ามีไหมหรือไม่มีอะไรว่างเปล่า ก็ ก่อนจะถึงวันอาทิตย์มันก็ไม่มีอะไรนะมันว่างเปล่านะปู่ ก็เอาไปร่วมกับ อาทิตย์หนึ่งมีกี่วันก็แล้วกัน
อืม
อ๋อท่านว่าอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อเราเข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ
นั่นแหละคือว่า จริงนะปู่จริง ในเมื่อว่างเปล่าไม่มีอะไรเนาะก่อนจะถึงวันอาทิตย์ก็จะถึงอาทิตย์หนึ่งมีกี่วัน อ๋อก็เลยใช่ ก็เลยจำไป เอ๊ะวันนี้เขาจะมาไหมพอดีนั่งคิดเปิดน้ำอยู่ได้ยินเสียงเจ้าอื่นพอดี
อ๋อครับ
ก็เลยว่า สงสัยท่านจะช่วยอีกแล้วเพราะว่าช่วงนั้นท่านเห็นไม่มีอะไร มาเป็นน้ำใจเลยคือมาถวายนี่เป็นน้ำใจเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยว่าใช่นี่แหละโปรดในเมื่อปู่โปรดมาก็จะโปรดต่อไป เมื่อจะช่วยต่อไป แล้วก็ นี่ออกวันอะไรฮะ
หวยออกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
นี่ต่อไปเนี่ย
ออกวันอาทิตย์
ครับ วันอาทิตย์ใช่ใช่วันพระก็ตรงวันพระเหรอ
ฮะ
แต่วันพระหรือตรงวันอาทิตย์หรือเปล่าตรงวันพระด้วยบ่
ไปดูปฏิทินหน่อยที่ปฏิทินใจตรงนี้
ไม่รู้ปฏิทิน
ไอ้ที่เป็น3 ตัวร่วมนะ
โอ้
อืม
มันมาถูกมันบวกกับวันไปด้วย หรือว่า
ครับ
เราก็ลืม
วันจันทร์ครับ
วันจันทร์เหรอ
วันจันทร์
วันจันทร์ที่เท่าไหร่ วันที่16วันจันทร์
ตรงวันพระด้วยใช่ไหม
อ๋อตรงวันจันทร์บอก วันพระ
วัน
วันพระ
โอ้วันจันทร์
จันทร์ด้วย
วันจันทร์ด้วยโอ้
เชื่อแต่วันอาทิตย์
โอ้โห
วันจันทร์
ก็ถูกกับที่ปู่ให้
เอา
ก่อนวันอาทิตย์มันว่างเปล่าไหมทำว่างี้
อ๋อ น่ะ
เออ
แล้ววันและอาทิตย์หนึ่งมีกี่วันทำว่างี้
อืม
ครับ
ก็เลยโอ้เอางั้นก็ลูกหลานเข้าใจเนาะ
ครับ
มาตรงนี้ใช่ไหมมาจุดนี้ใช่ไหมปู่ว่า ถ้าเข้าใจปัญหาตรงนี้แล้ว ช่วยลูกหลานไปเถอะ
ครับอืม
ก็เอาไปเลยกูว่างี้เอาไปเลยเลย
ปัญหา ไม่ให้ปัญหาเหมือนหลวงปู่สวงเลย
พอดีก็เลยว่าโอ้ให้ปัญหาตรงนี้เราต้องใช้สมองหน่อยกูว่าเอา
ใช่นะ
ให้เราใช้สมอง ให้มันโปร่งหน่อย
สมองเด็กพัฒนาเนี่ย
สมองเราจะได้พัฒนากูว่างี้
ครับ
คือดวงจะมา มันต้องใช้สมองกูว่างี้
ครับ
ถ้าให้ตรงไปตรงมาเกินไปมันอันตรายแก่ตัวเอง
อ๋อใช่
กูว่างี้ใช่ไหม
อืม
เราต้องใช้ปัญญาเราหน่อยแล้วก็ให้เราปล่อย โชคลาภไปแล้วปล่อยไปแล้วให้เขาเข้าใจด้วย
ครับ
ไม่ใช่เราเห็นแก่ ปัญหาให้เขายุ่งยากไม่ใช่
ครับ
คือปัญหาให้เขาใช้สมองหน่อย ก็แค่นี้ก็ไม่หนักไม่ลำบากอะไรใช่ไหม
ครับ
อืม
แล้วมันไม่ยุ่งยากอะไรเท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ก็เลย ถูกต้องเลยนี่นะไปวัน
เลขนี้เลย
อยู่ให้เลย
ปูให้เลยงั้นก็ให้อาจารย์เขียนไว้เลยบางคนเขาตีปัญหาไม่ได้ก็
นี่แหละกูให้ ใช่ใช่
บางคนอาจจะตีปัญหาไม่ได้ก็
อืม
เอาก็
จะ
ครับ
ธรรมดาเนาะ
เออ
คนเรามันบางคนตีไปอย่างหนึ่ง
ธรรมดา
ตีไปอย่างหนึ่ง
ตีไปอย่างหนึ่ง อืม
ไม่ตีตรงประเด็นที่ปู่ให้
ครับ
ครับ
เพราะคนแต่ละคนมันคิดไปอย่างใช่ไหม
เดี๋ยวจะเพี้ยนไปอีก ครับ
ก็เลยที่มันเพี้ยนไปก็เลยอ่ะ
อ่ะให้ปู่เขียนให้
ให้ปูเขียนให้เลย
ตกลงเขียนให้นะ
จ้ะ
ครับ
เอาออกไหม
ออกไหมเนี่ยอาจารย์
ออกไหมนี่ตามที่เขาเห็นด้วย
ปากกา
ขีดขีดขีดเอาขีดใหญ่เลย
อาจารย์คิดดวง
โอ้ออกครับออกครับ
ออกครับออก
สีแดงไม่มีหรอ
สีแดงไม่มีครับสีแดงไม่ได้เอามาเลย
ไม่มี ไม่ได้มาเลย
จะเอามา
ครับ
แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ตัวใหญ่เลยนะ
พี่ละ
ครับ
จ้ะเยอะ ครับชมอาจารย์ประยงนะครับ
นั่นแหละทีนี้ก็ เลยว่า ถ้ามีปัญหาอย่างนี้ก็ ลูกหลานก็ลองไปใช้ดูนะว่ากูว่างี้
อืม อืม อืมครับ
ดูแบบชัดๆเลย
ดูแบบชัดๆเลยเนาะ
อาจารย์ลองเล่าให้ฟังว่าปัญหาแบบนี้คือวันว่าง
วันว่างคือศูนย์
อาจารย์ตั้งเลยฮะเดี๋ยวเขา อาจารย์ตั้งแล้วคุยให้ฟังเลยฮะจ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
ต่างนี้เนาะ
จ้ะ
ครับอาจารย์คุยให้ฟัง
ครูก็เลยบอกว่า วันที่ว่างไหม
อืม
หรือไม่ว่างพอดีเราตีปัญหาได้ว่าวันว่างคือลูกคือศูนย์ใช่ไหม
คือศูนย์
ครับศูนย์
ครูก็แล้วนั่นแหละว่างเปล่าก็คือศูนย์กูว่างี้
ครับ
แล้วอาทิตย์หนึ่งมีกี่วัน
เจ็ด
7 วัน
เจ็ดอ๋อ
นะฮะเข้าใจเนี่ย
อาจารย์ เจ็ด
ครับ
แล้ว บวกที่เคหสถานเราอยู่ มันหมายเลขนี่เลข6 ว่าอย่างนี้
เลขหกอ๋อ
หกอ๋อ
เลขที่ก็60
60
ที่เราก็ตีตัว2ตัวไปด้วยเด้อ
ครับ
ใครปูเขียนไหม
เขียนเพิ่มเลยก็ได้อาจารย์
เขียน
เขียนเพิ่มเลยเนาะ
เพิ่มด้านล่าง
ด้านล่างกันไว้
ด้านล่าง กันไว้กันลื่นเนาะ
60 กันลืม
60
แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็อย่างนี้
0
กระดาษน้อยมากเลย
06
06
กลับเลยกลับเลย
0660 ให้กลับเอา
ออกไหมออกเนาะ
พอครับ
ออกจานออกครับเห็นครับ
พอเห็นครับ
เลยว่า ที่หาสถานตัวเองมันคือตัวอะไร
อืม
มันก็คือ6ใช่ไหม
607 70
ครับ 607นะครับ
ก็เลยว่า
60นะครับ
เนี่ยใส่ดู
เอามีเสียงเด็กแว้นด้วย
ต่างหากเนาะ
ครับ
ว่างี้ ไอ้ตัวนี้ก็ รวมขยะสถานเป็น6ใส่รวมเป็น 3 ตัว
ตามจริงๆก็คือ607นั่นแหละจะกลับไปกลับ
ใช่
607ใช่ไหม
มา
ให้กลับไปกลับมา
607ให้กลับไปกลับมาเลข3ตัว
กูว่างี้เพราะว่าโลกของมนุษย์มันไม่ได้ซื่อสัตย์เหมือนเรา
ครับ ครับ
คนมันทำอะไรเป็นหมดมันก็พลิกแพลงได้
ครับ
ว่างี้ เราอย่าเอาแต่ความตรงใช่ไหม เราอย่าเอาแต่3ว่างี้ต้องเอา3ตัวด้วยแล้วก็2ตัวด้วยแล้วก็
ครับ
กลับไปกลับมาแล้วก็ พวกเจ้ามันมีขึ้นมีลงใช่ไหม
ครับ
บ้านถ้าเราไม่ได้ขึ้นก็ไม่ได้นอนว่างี้
อืม
แต่ไอ้ตัวนี้เหมือนกันถ้าเราไม่ขึ้นนะก็ต้องมีขึ้นต้องมีลง
อ๋อ
ขึ้นแล้วต้องลงลงแล้วต้องขึ้นว่างี้
ครับ
ก็เลยโอ้อย่างนี้เลยก็เลยจำไว้เขียนไว้ พอตื่นเช้ามากังวลว่า จะมาไหมโน้จะมาไหม
อ๋อครับ
ถ้าไม่มาก็สงสัยวันนี้ ก็คือเราได้แล้วก็เขาไม่ได้มาก็คือจะไม่ได้
ครับ
พอดีดวงได้มั้งถึงมา
ดวง
ดวงได้
มันสมพงษ์กันดวงสมพงษ์
นั่นแหละ ดวงสมพงษ์
อ๋อ
ครับ
คนเรามันต้องมีโอกาสที่เราจะต้องได้ใช่ไหม
ครับ
ในเมื่อมันสมพงษ์กันแล้วแต่ไอ้เรื่องที่มันคลาดก็คือเราก็คลาดเหมือนกันไม่ได้มาบน
ครับ ครับ
และไม่ได้ไม่มีอะไรเป็นสิ่งน้ำใจ
ครับ
แต่ไอ้นี่เราไม่ว่ากันเนาะ
อ่า
คนเรามันพลาดทุกคน
อืม
ครูบาอาจารย์ก็นักรู้ย่อมพลาดนักปราชญ์ย่อมพลั้งนั้นยังมีคำนี้อยู่เลยเนาะ
อ่า
ว่างี้เราก็อย่า น้อยใจแล้วก็อย่าติเตียนกันแล้วก็อย่าดูถูก มองข้ามกันว่างี้อันนี้แล้วแต่เขาจะคิด ร่างปู่พูดงี้เนาะ
ครับ
แล้วแต่เขาจะคิด
โอ้ร่างปู่พูดอ๋อ
ร่างปู่ยังไม่พูด
ถ้าเขาไม่คิดอย่างนั้นก็ถือว่าเขามีความซื่อสัตย์ต่อเราจริงใจต่อเราเราก็จริงใจต่อเขาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่ในเมื่อ วันเดือนปีมันยังมีเลื่อนไปเนาะ
ครับ
แล้วอะไรจะมีเลื่อนบ้างมันก็ไม่เป็นไปไม่ได้ว่างี้เราก็เลยว่าอย่างนั้นเนาะปู่เนาะ แล้วเขาจะมาไหมเดี๋ยวถึงเวลาก็เห็นแหละ
อ่า
ว่างี้
แต่พวกเราก็มาจริง
ตัวนี้ ตัวนี้ได้แล้วเขาต้องมา
มาจริง
ๆอืม
พอดี นั่งกังวลนะทั้งวัน เอ๊ะไม่เห็นโทรมาเลยอย่างนี้นะ
อืม
ไม่เห็นโทรมาเลยไกลก็ไม่เห็นโทรมา สงสัยไม่มามั้งวันนี้สงสัยเขาพลาดเขาไม่มาเลยมั้ง แล้วปู่ขอถามหน่อยร่างปู่ขอถามหน่อยที่อื่นก็มีเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
มีได้บ้างพลาดบ้างเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่จะตรงทุกงวดใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงจะ เทวดาเทพยังไงมันต้องมีพลาดบ้างเพราะว่า
อืม
ครับ
อยู่ที่ดวงคนจะเขาจะได้ด้วยถ้าดวงเขายังไม่ได้ก็พลาดไปแต้มหนึ่งไป
ครับ ครับ
เหมือนเราทำบุญไหม
อืม
วันนี้ได้ใส่บาตรวันนั้นไม่มีทุนก็ไม่ได้ใส่ แล้วโชคลาภก็มีพลาดเป็นแต่ละจุดแต่ละแต้มแต่ละงวดว่างี้ถ้าเขามีความจริงใจตรงนี้เขาคงมาจากวันหนึ่งเขาคงมาจากสักโอกาสหนึ่งเลย
ครับ
ว่างี้ แต่นี้ ถ้าไม่มาก็ไม่รู้จะปล่อยให้ใคร
อืม
เนี่ย
อ๋อ
นี่นะ
เลข70เนี่ย
70
นั่นแหละถ้ามาไม่รู้จะปล่อยให้ใคร
ครับ
อันนี้ก็เอาเหมือน6นั้นเลย
ครับ
7007เอาเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ ถ้าปู่เขียนให้เลยอ่ะ
อืม
70แล้วก็07ตรงนี้เลยเนาะ
07ครับ ปากกาก็ไม่ค่อยออก
ปากกาไม่ค่อยออกด้วยนะไม่เป็นไรหรอกซ้ำๆให้มันออก
ครับ
โอเคครับ
ครับ
7007
แล้วไอ้ที่ปู่ให้ไปปู่ก็
0770 607ครับ
ไม่ได้ให้เฉยๆปู่ก็สวดทางนี้ด้วยนะ
อ๋อ 700
ให้ลูกไปแล้วก็สวดวิงวอนว่า
อ๋อ
ทุกอย่างในเมื่อเราทำบุญทำทานและบริจาคช่วยโลกมนุษย์ช่วยลูกหลาน ในเมื่อเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็น และในเมื่อเราเป็นที่เย็นให้เขาพึ่งบ้างช่วยเขาบ้างก็จงช่วยไปและไม่ใช่ว่าโปรดให้เขาแล้วเราก็นั่งสบายไม่ใช่นะต้องสวด สวดวิงวอนเทพบุตรเทพยดาสวดวิงวอนใน พวกวิญญาณเทพทั้งหลายไม่ว่าแต่สรรพสัตว์ที่อยู่ในระแวกที่เราอาศัย เรียกหมดเจ้าที่เจ้าทางพระคุณเจ้าที่ตายายเจ้าที่ เรียกให้หมด แอซิมวยชิสนาสกิอารังสปวนปยาจะเอ็งโกฟาสนาซิเมียวังปัวยาซิอาโชคลาภพลโหสิสมุบกษะ อา0770มงหังกุยสนังสะ607สมุกุจะสนังแอกันไหลกันลื่น6006นักวิกูหังจะมูหาโยชนีไอโชคลาภพลโหจงมาให้ลูกหลานปิปุไปจะวันที่16ใช่ไหม
ครับ
ครับผม
16 สิงหาเนาะ
ครับ
เอวกว่า16 สิงหาตรงหาไว้เชียงนี้สัง โตเต็งโตเต็งจงออกมา607ไอ้ตุกไว้จริงทุกยอชินมาจิจะดังพิสัไอ้ยิงสมาดกชินันสีดิโชวาชินสีจุบะบอยป่วยจะเรียสมัยไอ้จะสริเปียให้จะดีสริย พันหมื่นพันแสนพันล้านพันโกดจงมาอยู่ในอุ้งมือลูกหลานในวันนี้ สิบวอยสันเทวาสเน บังเอิญมีแต่ชายทั้ง3 คน
ครับ
สาธุสาธุ
บอยสนีรัสัน เอวไหวชีเนาตีไหวชีเนาตั้งหัวไหวเกียงเสียเสียหนัก อ่ะ ไม่เยอะเนาะ
ส่วนนี้พิเศษมา
เอาพิเศษมา
ไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะ
6336
6336
เอฟซินิยาจะกิสริพันหมื่นพันแสนพันล้านพันกูดจงมาอยู่ในอุ้งมือของลูกหลานทุกคนในวันที่16ให้ได้รับโชคลาภลอยอันประเสริฐโชคลาภลอยอันพึงที่ลูกหลานต้องการประสงค์เอามาใช้ เงินอยู่ในธนาคาร จีขอ อย่างน้อยใครมีอยู่10เป็นของลูกหลานบ้างสัก10 ล้านสัก20 ล้านเนาะ
ครับ
ถ้าบุญบารมีลูกหลานมีมากก็ขอให้เป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้านโกดล้านไปเลยเนาะ
ครับ
ว่าให้เวียสริเอยังพุทธวากาสรุนุกิเกีย วิหาสริจิจุอมารุกีนะทักจะใจหวังกวด โชคลาภนี้ลูกหลานพึงแล้วประสงค์แล้ว อย่าแคล้วคลาดอย่าเคลื่อนคล้อย อย่าลอยล่องไปไหนให้อยู่ในเอโวสริ ที่โซจิไม่เวจิ607ตรงวายจิตรีดันจืดจมัวไฮไกกิเรสรมาตัสระยิโซ อ่ะ
สาธุ
ส
สาธุสา
สาธุ
าธุสาธุโอ
ธุสาธุ สาธุสาธุโนโย
สาธุ อาจารย์ให้พรญาติโยมเนี่ย ญาติธรรม
ก่อน
ญาติธรรมนะ
ทำที่เราต้องการ
ครับ
หลักธรรมของคนที่จะต้องยึดมั่นถือมั่น
ครับ
สัจจะมีกับคนใด สัจจะนั้นไม่เคยให้คนนั้นตกอับไม่เคยให้คนนั้นเศร้าหมอง เมื่อคนมีสัจจะซื่อสัตย์ต่อคุณศีลคุณธรรม แล้วทำบุญอุทิศทานต่อมนุษย์โลกต่อสรรพสัตว์ และในเมื่อใจมีสัจจะมีความเป็นธรรมมีความมีศีลอยู่ในใจแล้วสติไม่แคล้วเคลื่อนคลาดไปไหน ขอบุญบารมีนี้ไซ สัจจะเป็นเงินสัจจะเป็นทอง สัจจะนั้น งอกงาม ด้วยแก้วแหวนเงินทองด้วยบารมีธรรมด้วยบารมีศีล ขอบุญบารมีศีลบารมีธรรมจงมาอยู่ ใน ความ ยึดมั่นถือมั่น ด้วยความมีสัจจะด้วยความจริงใจด้วยความศรัทธา ด้วยความเมตตาจิต กับมนุษย์โลกกับสรรพสัตว์ทั้งหลาย เกิดในบุคคลร่างมนุษย์ตนใดผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าเฒ่าแก่ หรือไม่แก่ หนุ่มสาววัยขนาด วัยกลางคนก็ตามถ้ามีสัจจะความยึดมั่นและมีศีลธรรมอยู่ในจิตอยู่ในใจแล้วปัญญาอันโปร่งใส อันนี้มันจะเกิดและจะดีมาก เหมือนสุภาษิตท่านว่า บุญกุศลตนสร้างถูกทางธรรม โจรไม่นำ หนีเราเอาไปเสีย อันหลักเกณฑ์ทำบุญไม่มีเรี่ย ไม่เสื่อมเสียเกียรติศัพท์นับอนันต์ในเมื่อเราทำคุณงามความดีมีความซื่อสัตย์มีความจริงใจตรงนี้ สัจจะนั้นโชคลาภนั้นจงอำนวยอวยมา เข้าสู่ความศรัทธาในจิตใจของลูกหลานให้เป็นกองเงินกองคลังให้เป็นกองทรัพย์ที่จับได้ถือได้ตลอดทุกการทุกเวลา ขอให้เจริญเจริญ
สาธุสาธุสาธ
สาธุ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 
ุ
สาธุสาธุ